เติมน้ำลงไป กาแฟแคปซูลต้องมาแล้ว ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาชงกาแฟแคปซูลกันครับ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวดูช็อตนะ กาแฟแคปซูลของเรา ไม่ใช่แค่นั้น นมสดต้องมา เทลงไปเลย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ